สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อร้าน อาซานิคช็อป นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ มี mod ทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเป็น mod พื้นฐานที่แบบว่าก็คือได้ไปปุ๊บก็สามารถเปิดร้านทำ mod ได้เออเปิดร้านทำรูป FiveM ได้เลย นะครับผมซึ่งดีนี้ก็ตั้งมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้โปรโมทไม่เคยโปรโมทอย่างนี้ <laughs> โอเคไหมอ่ะ ซึ่ง วันนี้จะมาโปรโมทเป็นดีนะครับ ปกติโปรโมทเป็นแบบว่า FiveM เนาะเออโปรโมทเป็นคลิป จี ที เอ นะว่าแบบมีอะไรบ้าง แต่วันนี้เราจะมาโปรโมทในเรื่องของดีกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่ง ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาท แพ็คนี้แพ็กเกจนี้แค่หนึ่งร้อยบาทได้อะไรบ้างนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นห้องต่างๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องประกาศนะครับว่า เอ่อแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับทำด้วยร้านอันนี้ที่ผมทำเองเนี่ย อันนี้คือทำเอง นะครับ ของต่างๆนานาก็เอามาจากที่นี่หมดเลย นะครับผม ก็จะเป็นในเรื่องของเน้นของพวกอันนี้เนาะ แบบว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าพี่ mod mod ที่เป็นแบบสิบแปดบวกหาได้จากไหนอะไรเงี้ย บางคนก็อยากได้ แล้วก็ไม่รู้ช่องทางที่อยากเอา ก็สามารถมาที่เราได้นะครับผม เรามีเอ่อ mod สิบแปดบวกให้สำหรับคนที่อยากไปเปิดรายได้นะครับผม อ่ะ เอ่อ เพียงจ่ายแค่หนึ่งร้อยบาทนะฮะ ก็จะเป็น mod ฟรีประมาณนี้ ก็จะได้ mod นี้ก็จะเป็น mod สิบแปดบวกนะครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เหลืองไหมเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่า อันนี้ก็จะเป็น mod พื้นฐานนะฮะ ก็ ไม่รู้จะเหลืองไหมนะ เออ ถ้ามันเหลืองเดี๋ยวค่อยไปตัดเอาออกนะฮะ เมื่อกี้ ถ้ามันตัดออกแปลว่ามันเหลืองนะครับ โอเคไหม อ่ะ เอ่อ ก็จะเป็นอันนี้สีตา อันนี้แบบนะฮะ ก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้จะเป็นโทน dark นะครับ ที่แบบว่าวัยรุ่น boxing ใช้พวกสูทอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นห้องประมาณนี้ อันนี้จะเป็นพวกน่ารักน่ารักนะครับผม สำหรับใครที่อยากถ่ายแบบ so cute นะฮะ ก็จะมีหมวดอันนี้ให้ นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากลงแบบ ไม่อยากลงแบบพี่หนูขี้เกียจลงแบบ อันนี้เยอะแบบเสื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายทรงผมอะไรใหม่ ก็มากดที่อันนี้แล้วก็ลงไปเลยนะฮะ จบจบพี่ก็ลงอันนี้แหละ เพราะพี่ขี้เกียจไปเพิ่มสล็อต อันนี้จะเป็นเพิ่มเติมนะ ก็จะเป็นซูเปอร์ซูเปอร์ วี ไอ พี นะฮะ จะเป็นแบบว่า เพิ่มเติมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ หนึ่งร้อยบาทก็คุ้มนะฮะ แล้วก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปละ ไม่มีอะไรมาก จบแค่นี้แหละ โอเคไหม <laughs> เฮ้ย เหลืองปะวะ เหลืองไหมอะ กำลังนึกอยู่ว่ามันเหลืองหรือเปล่า <laughs> คือไม่กล้าลงแล้วตอนเนี้ย เออ นะฮะ